สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ห้า มิถุนายน วันนี้ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ กลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งในรอบ แปดทีมสุดท้ายจึงคัดกันมาให้ สอง คู่เหมือนเดิม หากชอบก็ตามกันมาแต่ได้เห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา ห้า ทุ่มกระทิงดุสเปนเจอกับอินซีเล็กเยอรมัน โดยคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ราคาเสมอ ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นสเปนชนะ หนึ่ง ครั้งเสมอ สาม ครั้งและเยอรมันชนะ หนึ่ง ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของสเปนชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เข้าวิน ห้า เสมอ หนึ่ง เสีย สี่ และจบสกอร์สูง เจ็ด ครั้ง ส่วนทางด้านเยอรมัน สิบ เกมหลังสุดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง เข้าวิน ห้า เสมอ ศูนย์ เสีย ห้า และจบสกอร์สูง สี่ ครั้ง คู่นี้ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายที่ต้องมาเจอกันตั้งแต่รอบ แปด ทีมสุดท้าย เพราะด้วยศักยภาพและฟอร์มการเล่นของสองทีมนั้นเหมาะสมที่จะเจอกันในรอบชิงชนะเลิศซะมากกว่า เรทราคาเปิดมาเสมอแบบนี้บ่งบอกถึงคุณภาพที่ใกล้เคียงกันมากจนต้องไปวัดกันในจังหวะเกมจริงๆ ว่าใครจะเฉียบคมมากกว่ากัน แต่ถ้าให้เลือกขออยู่ทางฝั่งอินซีเล็กดีกว่า เนื่องจากพวกเขาได้เปรียบในการเป็นเจ้าภาพและคุ้นเคยกับบรรยากาศในสนามเป็นอย่างดี จึงคิดว่าเจ้าภาพน่าจะเฉือนทางด้านกระทิงดุไปได้ ฟันธงเยอรมันเฉือนสเปน สอง ประตูต่อหนึ่งไปกันที่อีกคู่เวลาตีสองฝอยทองโปรตุเกสเจอกับตราไก่ฝรั่งเศส โดยคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นฝรั่งเศสต่อปอปอส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้ออกเสมอ สาม ครั้งฝรั่งเศสชนะ สอง ครั้งและโปรตุเกสไม่ชนะเลย ส่วน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของโปรตุเกสชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เข้าวิน สาม เสมอ สอง เสีย ห้า และจบสกอร์สูง หก ครั้ง ส่วนด้านฝรั่งเศส สิบ เกมหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง เข้าวิน สอง เสมอ หนึ่ง เสีย เจ็ด และจบสกอร์สูง สี่ ครั้ง อดีตคู่ชิงเมื่อปี สองพันสิบหก ทั้งสองทีมนั้นกว่าจะถึงรอบนี้ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นพอสมควร โดยโปรตุเกสเอาชนะสโลวีเนียไปได้ในการดวลจุดโทษ ซึ่งสตาร์ตัวเก่งของทีมอย่างคริสเตียโนโรนัลโดยังไม่สามารถยิงประตูได้เลยในทัวร์นาเมนต์นี้ ส่วนทางด้านฝรั่งเศสเกมก่อนพวกเขาเอาชนะเบลเยียมมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการทำเข้าประตูตัวเองของยานฟาทองเกน ส่วนสตาร์ตัวเก่งของทีมอย่างคลียันเอ็มบัปเป้ก็เพิ่งยิงได้แค่หนึ่งประตูเท่านั้น เชื่อว่าสองทีมยักษ์ใหญ่มาเจอกันในนัดนี้น่าจะเปิดเกมสู้กันอย่างสนุก แต่ด้วยความปืนฝืดของเกมรุกของทั้งสองทีม แต่ด้วยความปืนฝืดของเกมรุกของทั้งสองทีมแอดมินเชื่อว่า เก้าสิบ นาทีคู่นี้น่าจบลงที่ผลเสมอ ฟันธงโปรตุเกสเสมอฝรั่งเศส หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และนี่คือการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ